สวัสดีครับ ผม Saishokung วันนี้เรามีอะไรพิเศษมาดู ประเด็นคือผมได้เจ้ากล่องนี้มา โนเกีย 3310 หรือเปล่า เราก็เคยรีวิวไปแล้ว เรามาดูกัน
ปรากฏว่าแอบอยู่ในเล้าไก่ของบ้านหลังหนึ่ง
บัตรอะไรเนี่ย ดูดีจังเลย
นะคะ แล้วก็
ครบถูกดีที่ดูโฮม ก็แค่ใจ อุบลวัสดุ อะไรวะ ถ้าคุณได้ถือบัตรแบบนี้ คุณจะรู้สึกเท่ อย่างเช่นแบบนี้
ยุคนี้กินอะไรก็ต้องโพสต์ โพสต์แล้วที่มีประโยชน์ กาแฟแคลอรี่ต่ำ ชงง่ายๆ กินแล้วโพสต์ ดื่มได้ทุกวัน Nature Gift Black Coffee ประโยชน์เพียบ วิตามินและเกลือแร่
เป็นเพราะบัตรแบบนี้แน่เลยที่ทำให้ของพัง
เอสเคมอสสีลอล่าสะดวกในการได้ถังปั่นหนึ่งถัง ไม้ม็อบในถังปั่นสี่ถัง ไม้ม็อบแบบนี้ต้องที่ทีวีโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 026660033 026660033 อย่าลืมแอดไลน์
ทุกคนคงจะงงกันแล้วใช่ไหมครับว่า ไอ้บัตรนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง ไปดู
เจน
ขอโทรศัพท์หนึ่งเครื่องครับ ว้าว
กลับมาดูสถานการณ์โควิด-19 กันนะคะ วันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะคะ ต่ำกว่า 2,000 เป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์ค่ะ 1,871 นะคะ
นี่ครับ
มาจากต่างประเทศ 7 เพราะฉะนั้นก็ทำให้ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสม 63,014 คน คือครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ สำหรับเดือนเมษายน นี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบ 7 วันที่ผู้ติดเชื้อต่ำกว่า 2,000 คน
เย้ ได้โทรศัพท์แล้ว ปกติไม่เคยมีโทรศัพท์สักที
เวลยูคอลลาเจน
ขอโทรศัพท์หนึ่งเครื่องครับ
เลยนะครับ ตรงนี้สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ไม่ผ่าน
เทคโฮมอย่างเดียว
กลับไปเลย
งดนำเชื้อกลับไปด้วยหรือเปล่า นี่หลายคนก็กังวลงานก็
หน่อยนี่
จัดการได้นะครับ
เถียงไม่ต้องมาอีกนะ
ได้พูดคุยในที่ประชุมว่า
อร่อยจริง
นาฬิกา นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมอย่างที่เราเคยบอกกันไว้นะครับ แต่งดตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมสวนสนุก
นี่ทุกคนจะนับแล้วนะ รีบหนีกันนะ หนึ่ง สอง อุ้ย อุ้ย แอบอยู่ อุ๊ย ขอโทษ
รองแชมป์เก่าของรายการนี้ได้ 2 ประตู
แอบอยู่เข้าบ้าน
ความได้เปรียบตุนไว้ก่อนนะครับ หลังจากจบเกมที่จะผ่านเข้าสู่รอบ
ไม่มีที่แอบ
ทางฝั่งมาริโซ โปเชตติโน่ กุนซือของเปแอสเชก็บอกว่าเกมนี้มีสองครึ่งที่แตกต่างกัน สามารถเกิดขึ้นได้ในเลกที่ 2
9 10 จะหาแล้วนะ
1 พฤษภาคม วันกับ สองคู่ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกจะเปิดตัวสำรองเกมเยือนอตาลันตาที่แมนเชสเตอร์เสมอกัน 0-0 ในพรีเมียร์ลีกช่วงสลับมา ส่วนทีมเยือนโรม่าของกุนซือเปาโล ฟอนเซกาจะไม่มีเปโดร และสองคู่จะเล่นพร้อมกันตี 2 ของบ้านเรา ยังอยู่ที่แวดวงฟุตบอลนะครับ แต่ว่า
มินหายไป
ราชประชาขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง 7 และ
บัตรอะไรเนี่ย
โค้ชทีมชาติไทยเป็นอาชีพของทำให้บีจีปทุมในรอบ
ไอ้มินโดนแล้ว อยู่ดีๆ ผมก็ทำบัตรหาย ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะ ปกติเนี่ยผมจะวางไว้บนโต๊ะหรือที่ที่ไหนที่แห่งหนึ่งเนี่ย แต่ว่ามันวาร์ป วาร์ปไปที่ไหนงั้นเหรอ ไปดูกัน มันไปอยู่ได้ไงวะ พอผมวาง
เนี่ยเขาบอกว่า แล้วก็เป็นร้านอาหารตามสั่ง
ขยับวะ
ผู้สื่อข่าวว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ไทยก็
พ่อของแม่ชีหรือว่านางสาวอิสรี แล้วค่ะ ขณะเดียวกันวันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ลงไปที่สำนักปฏิบัติธรรมดังกล่าว ไปเจอกับแม่ชีปลาย ซึ่งยังอาศัยอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรม แล้วก็บอกว่าหลัง
Hey! Hey! The fuck is your
กล้องตกเมื่อกี้เบลอภาพเบลอ
วัย 77 ปี เป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีนะครับ อยู่ที่จังหวัดวากายามะนะฮะ ก็มหาเศรษฐีคนนี้นะครับ
ไฟดับ
ที่เป็นข่าวดังเนี่ยเพราะว่าคือเขาถูกพบว่าเสียชีวิตที่บ้านพักเมื่อ 24 พฤษภาคมปี 61 นะฮะ เนื่องจากว่าได้รับสารกระตุ้นประสาทเกินขนาดนะครับ 22 ปีนะครับ ภรรยาอายุ 22 ปี ก็คือซากิ ซูโดะ
สวัสดี
ผู้ติดเชื้อใหม่ ปรากฏว่าทุบสถิติเลยค่ะ เสียงทางนายกสมาคมประชาคมคนตาบอดค่ะ
ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ลงใน YouTube นะครับ
การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยมุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือคนตาบอดแบบ
บายบาย
กลุ่มคนตาบอดที่ไม่มีเงินเดือนประจำ ทางสมาคมจะมอบเงินให้รายละ 500
บายบาย
ส่วนกลุ่มคนตาบอดที่มีเงินเดือนประจำ ทางสมาคมจะมอบเฉพาะถุงยังชีพ
งอเลย